ไฟฉายสมัยนี้แข่งกันทำถูกแต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ อย่างเช่นตัวนี้แค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นขายเป็นหมื่นๆชิ้นเลยครับ โอ้โห
ห้าห้าห้า Infinity
นี่ครับก็คือไฟฉายพกพาตัวใหม่ล่าสุดครับ LY ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันผมเคยรีวิวตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวราคาถูกเหมือนกันนี่ครับ Smiling Shark เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแบบหลักร้อยกว่าบาท เช่นกันคล้ายๆกันเลยสไตล์เกือบจะเหมือนกันเลยครับแต่ต่างที่รูปทรง Smiling Shark ตัวเก่าก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะครับสี่เหลี่ยมรอบ อันนี้เป็นทรงกลมและทำให้เหมือนกับโคมไฟแบบโบราณมากขึ้นอ่าดูจากรูปจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ จุดเด่นหลักของเขานะครับอย่างที่เห็นไปข้างหน้านี้ครับ Type C แบตเตอรี่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับเป็นแบบที่ชาร์จได้ก็คือชาร์จด้วย Type C เมื่อกี้ใช่ไหมครับปุ่มเปิดปิดบอกทำไมเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็น hook hanging ครับคือตัวนี้ก็สามารถติดกับเป็นพวงกุญแจติดกับต้นไม้กระเป๋าอะไรได้หมดเลยนั่นเองนะครับเน้นพกพาเน้นแคมปิ้งประมาณนั้นนะครับ นี่ดูครับตึบ ชึบ ชึบเดี๋ยวผมบอกกันเดียวทีเดียวเลยดีกว่านะครับเรามาแกะกล่องดูกันก่อนดีกว่าเนาะอ่ะมาครับอ้าวยังไม่ตัดเลย มาโอเคครับมาดูกัน สัมผัสแรกเฮ้ย ถ้วยตวงเหรอครับเนี่ย <laughs> เป็นหัวไฟฉายครับอ่าให้แสงมันนวลขึ้นเดี๋ยวค่อยลองใช้ให้ดูนะครับ ตะดามโอเค นี่ครับหู โอ้ดูเฟี้ยวเลยอ่ะดูแบบดูมีอะไรดูล้ำสมัยเทียบกับตัวเก่านี่ เฮ้ยนี่ผมว่าเฟี้ยวกว่าเยอะนะครับอารมณ์เหมือนแบบอ่าหอคอยเทสลาหรืออะไรแบบในห้องทดลองแบบผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรอย่างนั้นเลยนะครับมาพร้อมกับสายชาร์จ Type C แล้วก็เป็นเหมือนหัวกรวยตรงนี้ครับเอาไว้ต่อนี่เพื่อให้มันให้ไฟมันนวลเนียนเดี๋ยวเราใช้ดูจะเข้าใจนะครับ นี่ ดูรอบตัวครับแบบแรกตรงนี้ใสมองเห็นข้างในชอบมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ที่ hanging ที่บอกครับที่มันสามารถติดกับอะไรก็ได้ใส่กระเป๋าติดพวงกุญแจติดอะไรได้หมดเลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดแล้วก็ตรงนี้ไฟสามารถซูมได้จุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยซูมได้เยอะด้วยนะ อ่าน่าจะแบบไปได้ไกลน่าดูเลยนะครับรวมไปถึงตรงนี้ ปึ๊บอ่านี่ครับก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองนะครับ Type C ตรงนี้อ่าโอเคโอเค อู้เจ๋งมากเจ๋งมากอ่ะอ้าวอันนี้ผมดึงหลุดมาซะแล้วงามไส้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวติดตัวนี้กันไปก่อนอ้าวซ่อมตั้งนานนะครับกว่าจะได้นะครับตรงนี้เปิดดีๆนะครับอย่าเปิดแรงเกินจนดึงไอ้แง่งดำๆเมื่อกี้หลุดมาที่ผมทำนะครับอ่ะได้เป็นข้อระวังไว้ก่อนนะครับอ่ะโอเคครับเรามาดูสเปคของเขากันก่อนละกันนะครับตัวนี้อันนี้พวกก่อนเสริมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะสเปคของเขานะครับตรงนี้เรามาดูกันครับตัวนี้คือ LY ศูนย์ หนึ่ง นะครับวัสดุทำจากอลูมิเนียมกับ พี ซี ครับ พี ซี คือพลาสติกนะครับพลาสติก พี ซี นะครับตัว แอล อี ดี มีสองแบบครับ เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ และทังสเตนนะครับตรงนี้ได้เป็นทังสเตน เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ คือตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับมีห้าโหมดด้วยกันเป็นอะไรยังไงบ้างเรามาทดลองใช้กันดูนะครับตัวนี้ไม่ได้มีคู่มือด้วยนะครับงามไส้ต้องงมเอาเองไม่เป็นไรลองกดดูนะครับถ้ามีคู่มือแบบนี้เดาว่ากดหนึ่งครั้งเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆวนลูปห้าโหมดนะลองดูกันโหมดที่หนึ่งอ่ นี่ครับไฟด้านหน้านี้ก็คือมันสามารถซูมได้ที่เห็นไปเห็นไหมซูมเข้าซูมออกได้อ่าเจ๋งครับตรงนี้เป็นแบบกลมนะอ่ากดต่อไป อ้าวปิดเปิดปิด อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วครับ ถ้าเราเปิดไว้ปุ๊บใช้นานๆค้างไว้นานๆนะครับ แล้วกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดแทนถ้าจะเปลี่ยนโหมดต้องเปลี่ยนแต่ต้นเลยเปิดแล้วรีบเปลี่ยนนะครับพยายามกดปิดเห็นไหมถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนโหมดเปิดแล้วรีบกดต่อไปเพื่อเปลี่ยนโหมดกดหนึ่งครั้งเปลี่ยนไปได้เลยนี่สว่างน้อย กระพริบ อ่าไฟบนทางเซน อ่าแบบธรรมดาก็คือโอ้อารมณ์เหมือนแบบ โคมไฟนะครับอ่าโอเคมีห้าโหมดอย่างนี้นะครับ <laughs> เออง่ายๆครับกดด้วยปุ่มเดียวเลยนะครับไฟแรงไฟเบาไฟกระพริบอันนี้คือไฟข้างหน้านะครับแบบส่องไปธรรมดาต่อไปก็เป็นไฟสีส้มข้างบนนะครับทางสเตนปึ๊บอันนี้ส้มแบบติดธรรมดาเลยกับอันนี้มีแบบป๊บป๊บแบมแบมอารมณ์เหมือนจุดจุดไฟโคมไฟจริงๆแบบไฟพลิ้วไหวอะไรอย่างนี้นะครับเรียกว่าสร้างบรรยากาศในการเข้าแคมป์อันนี้ผมว่าเน้นเป็นเข้าแคมป์เลยแหละ <laughs> เออแจ๋วดีนะครับอ่ะโอเคนี่ครับเออเฟี้ยวมากมันดีตรงที่มันมองเห็นตรงนี้ครับมันมันแปลกประหลาดดีนะครับอ่าอย่างที่บอกไปอารมณ์เหมือนโคมไฟเนี่ยเราถือเนี่ยแล้วก็ติดไฟเนี่ยอ่ะ เนี่ยเดินถือไปไหนเงี้ยอ่าอารมณ์เหมือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแบบไปเข้าป่าอย่างเงี้ยส่องไฟหาสัตว์ <laughs> หาของอะไรเงี้ยนะครับไฟแวบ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 อะไรเงี้ยเออเฟี้ยวดีอ่าโอเคนี่ครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเนี่ยร้อยกว่าบาทตัวเนี้ยคิดดูดิครับทำไมได้มากมายขนาดนี้นะครับความเร็วประสงค์ก็คือตรงนี้ที่บอกไปมันจะทำให้เราสามารถใช้ได้ง่ายขึ้นบางทีเจอกิ่งไม้เล็กๆที่พอจะเกี่ยวได้อะเก็บไปเกี่ยวได้เลยตั้งแคมป์หรือว่าแบบตรงกับเต็นท์แคมป์ ตรงตรงหัวเต็นท์ตรงหน้าซิปอะไรเงี้ยมันจะมีแบบที่พอจะเสียบได้แขวนได้เลยนะครับมันง่ายตรงนี้หรือว่าจะตั้งวางบนโต๊ะก็ได้เห็นไหมวางนอนก็ได้ หรือบางทีเราจะไปตรงไหนที่แบบต้องการส่องเฉพาะจุดแล้วก็เปิดเป็นข้างหน้าไปอย่างนี้ส่องหาได้ด้วยเนี่ยมันคือความอเนกประสงค์แบบขั้นสุดนะครับเนี่ยสุดยอดมากเลยนะอ่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วน้ำหนักก็ไม่ได้มากเกินไปด้วยเดี๋ยวชั่งให้ดูเลยนะครับอ่ะดูน้ำหนักไปพร้อมกันเลยอืม เท่าที่ผมถือดูเบากว่ามือถือนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่กรัมเท่านั้นเห็นไหมครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่กรัมสบายๆบอกครับเบากว่ามือถือเออแต่ว่าขนาดตัวก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับที่จะพกพามากสักเท่าไหร่เหมือนเน้นแบบตั้งใจไปใช้เลยนะครับไม่ได้แบบเล็กจิ๋วๆที่พกพาใส่กระเป๋าง่ายๆอย่างนั้นนะแต่ก็ประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็โอเคแถมไม่ต้องเปลืองฐานด้วยนะครับพอแบตหมดก็ชาร์จเอาด้วย Type C ตัวนี้นะครับเยี่ยมเลยวู้ คราวนี้ครับเรามาทดลองใช้กิ่งในที่มืดกันดูดีกว่านะครับอ่ะเหมือนเดิมครับในห้องมืดครับปิดไฟมืดตื้อๆแล้วนะปิดประตูหน้าต่างก่อน อ่ะ โอเค นี่มืดกำลังพอดีพอมีแสงเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มากมาดูกันกับไฟฉายตัวนี้นะครับนี่นี่คือโหมดไฟแรงสุดครับโอ้โห ถือว่ากว้างอยู่นะครับนี่คือผมถืออยู่ตรงหน้ากล้องนี้ระยะห่างไปประมาณ เมตรหนึ่งได้ <laughs> นี่ครับอ่า กว้างอยู่นะครับอ่าถ้าผมส่องขึ้นบน อ่าได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าสว่างได้เลยนะครับไฟเบาลง อ่ะ อ่าเบาลงนี้เพียงพอจะได้ประหยัดพลังงานอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอีกทีหนึ่งจะเป็นไฟกระพริบนะครับอ๋อใช่ผมลืมให้ดูถ้าเราซูมหัวเข้าไปนะครับซูมที่หัวเข้าไป นี่อุ้ยเป็นสี่เหลี่ยมเลยอันนั้นก็คือไฟมันจะแรงหน่อยนะครับแรงแรงเลยแหละครับแบบเจาะเข้าไปตรงจุดเดียวเลยนะครับคือจะเห็นได้ชัดคืออันเนี้ยมันจะไกลขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใช้ระยะทางไกลๆนะถ้าในห้องนี้ผมว่าแบบแค่นี้พอมันได้สว่างเห็นทั่วๆนะครับอันนี้เหมือนแบบสมมุติว่าเอ้ยมันอยู่ไกลมากเรามองไม่ชัดไฟไม่ถึงเนี่ยแล้วก็ซูมเข้าไปเพื่อที่จะได้ส่องไปไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่านี่ครับตัวซูมนี่นะ อ่าโอเคโอ้แต่ว่าเปิดสักพักหนึ่งหัวทำท่าร้อนนะครับตรงนี้เพราะว่าเหมือนมันใช้ไฟแรงสูงนานประมาณนั้นนะครับคราวนี้ครับมาดูตัวไฟตัวนี้กัน นี่อย่างเท่ผมว่าผมไปยืนให้ดูดีกว่า อารมณ์เราแบบเหมือนเดินหาของ อืม เจอกลางคืนนี่เดินไกลๆแอบหลอนเหมือนกันนะครับสมมติว่าเราอยู่ในบ้านแล้วแบบมีคนกำลังเดินมาที่บ้านเรา ด้วยเปิดไฟตัวเนี้ย มาอารมณ์เหมือนแบบดวงไฟที่มันลอยได้ <laughs> คือเงี้ยมันพอมองเห็นตัวไงถ้าแบบมืดมากๆมันจะเห็นแบบเห็นแค่ดวงไฟ <laughs> แอบหลอนเล็กน้อยครับอันนี้ยังไม่หลอนเท่าไหร่ต้องอีกอันหนึ่งสิครับใช่ไหม นี่ วิบวับ วิบวับ เอาตรงนะถ้าเราไปอยู่ในป่าหรืออยู่ตามชนบทนะครับ เราเดินถือไฟอย่างเงี้ยคนนึกว่าผีปอบ นึกว่าแบบไม่ใช่ผีปอบอะไรนะกระสือถอดไส้ออกมาตัวข้างในไส้วิบวับอยู่ <laughs> เออนั่นแหละครับ เนี่ยแหละเนี่ยนี่คือไฮไลท์ของตัวนี้เลยผมชอบมากครับตัวนี้เฟี้ยวมากเห็นไหมอ่า เดี๋ยวนี่นี่ครับทั้งห้าหมวดของเขานะเป็นแบบนี้ชอบตัวนี้นะเหมือนบางที อารมณ์เหมือนโบราณจริงๆอ่ะเหมือนแบบถือตะเกียงอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะมาหาของที่อยู่ในเนี่ยเนี่ยก็ส่อง อ่าอยู่นี่ใช่ไหมอ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนดูหนังโบราณนะที่เขาแบบถือตะเกียงส่องหาของอะไรประมาณนั้นนะเฟี้ยวมากส่วนเจ้าตัวนี้นะครับอ่ะนี่ครับปกติเราติดอย่างนี้นะครับพอเราติดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับ ไฟมันจะไม่ได้ออกไปข้างหน้าเหมือนเดิมมันจะออกข้างแทนอารมณ์เหมือนมันเราแบบวางไว้อย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเน้นแบบเวลาแขวนหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราเหมือนเป็นเป็นไฟดาวไลท์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับจากปกติไฟพุ่งนี้ปุ๊บ กลายเป็นดาวไลท์ลงล่างอ่าคือตรงนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมไปใช้ที่มืดให้ดูเหมือนเดิมจะได้เข้าใจนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะติดหัวแบบนี้พร้อมครับดูครับเมื่อผมเปิดเห็นไหมครับ ถามว่าไฟมันไปข้างหน้าไหมก็ยังไปอยู่ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปอยู่ตรงนู้นความสว่างมันอยู่ที่หัวนี้ทั้งหมดเลยนี่เห็นไหมครับ ความสว่างอยู่ที่หัวนี้ทั้งหมดครับซึ่งมันก็ช่วยให้มองเห็นรอบๆได้คือตรงหัวเนี่ยมันเป็นหลอดไฟเลยแหละมันสว่างปุ๊บแล้วก็แบบแผ่ออกข้างอย่างนี้ทำให้รอบตัวมันมองเห็นได้ทั้งหมดเลย เห็นไหม เปิดทุกอย่างรอบตัวเปรียบเทียบกันดูชัดอีกทีถ้าเกิดถอดหัวจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้หลุดเปิดมาเห็นไหมครับ ตรงอื่นมืดหมดเฉพาะตรงที่ไฟส่องไปจะสว่างเก้าอี้มืดตัวผมมืดนะครับแต่เมื่อใส่ตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือรอบๆครับเก้าอี้มองเห็นตรงนี้ตัวก็จะสว่างเหมือนเดิมตัวผมมองเห็นเห็นไหมครับมันแบบกระจายวงออกรอบข้างนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราซูมอะ ถ้าซูมก็แค่ลดลง อ๋อตัวนี้ซูมก็แค่ลดลงนะครับประมาณนั้นนี่คือประโยชน์ของเขาอารมณ์เป็นเสมือนเป็นหลอดไฟเลยอะดวงหนึ่งเนี่ยสมมติเราถือให้ข้างบนเนี่ยเห็นไหม เหมือนเป็นหลอดไฟดวงหนึ่งไปเลยนะครับไม่ได้ส่องพุ่งตรงลงเหมือนไฟฉายธรรมดาถ้าไฟฉายธรรมดามันจะส่องพุ่งตรงไปหน้าอย่างนี้นะครับแล้วแต่การใช้งานนะอ่าอารมณ์เหมือนไฟเหลืองไฟส้มข้างบนนั่นแหละแต่ว่าเป็นไฟขาวนะครับเผื่อใครอยากได้สีขาวก็ใช้นี้ไปติดปุ๊บก็ได้เห็นไหมเป็นไงครับเฟี้ยวไหมครับนี่นะครับคือไฟฉายตัวใหม่สุดผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ครับบอกเลยว่าแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นจำรุ่นมันไว้ให้ดีนะครับ LY ศูนย์ หนึ่ง นะครับนี่ถ้าใครชอบแบบความคลาสสิกชอบแบบไฟแบบป๊บป๊บแบมแบมอย่างนี้จัดไปได้ตัวนี้ผมว่าเฟี้ยวที่สุดเลยนะครับไม่เคยเจอผมเพิ่งเคยเจอนี่ครั้งแรกเลยเหมือนกันนะครับอ่าถ้าเพื่อนสนใจตัวนี้ครับผมไม่ได้ที่เขาที่ใต้วิดีโอนะครับไปจัดกันได้นะครับคุ้มค่าสุดๆไปเลยผมบอกเลยนะครับเหมือนอย่างเราซื้อตัวเนี้ยสิบตัวพันกว่าบาทเองเท่ากับไฟฉายพรีเมียมตัวหนึ่งเลย <laughs> เผลอๆรวมๆกันสิบตัวอาจจะอายุการใช้งานมากกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ไฟฉายพรีเมียมอ่าไม่เคยพังเลยผมซื้อมีมาถ่ายรีวิวหลายตัว สี่ห้า ปียังใช้ได้อยู่เลยนะครับอันนั้นก็แล้วแต่อายุการใช้งานอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ต้องลองใช้ดูยาวๆถึงจะรู้นะครับอ่ะโอเคครับยังไงก็ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับถ้าสนใจจัดกันได้โอเคครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดผมมีของใหม่แบบนี้ผมจะจับมาแนะนำให้เพื่อนๆคนเดียวรู้จักกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับนี่ลากันด้วยไฟวิบวับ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 